ต้องบอกเลยว่ายังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของกัมพูชาก็ได้มีการหงายไม้เด็ดเอาคืนประเทศไทยมาแล้วนะครับหลังจากที่ทางด้านของประเทศไทยเรานะครับได้ประกาศปิดจุดผ่านแดนในหลายพื้นที่ โดยทางด้านของกัมพูชานะครับได้มีการออกมาตรการตอบโต้ประเทศไทยนะครับด้วยการจำกัดระยะเวลาการเข้าประเทศกัมพูชาของพลเมืองไทยนะครับให้เหลือเพียงแค่เจ็ดวัน จากที่ปกติแล้วหกสิบวันนะครับโดยมองว่ามาตรการการปิดจุดผ่านแดนดังกล่าวของไทยนะครับเป็นการตัดสินใจเพียงแค่ฝ่ายเดียว ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับทางด้านของไทยเราก็ได้มีการตอบโต้ทางด้านของกัมพูชาเช่นกันนะครับโดยได้มีการจำกัดระยะเวลาการเข้าประเทศไทยของพลเมืองกัมพูชานะครับให้เหลือเพียงแค่เจ็ดวันเช่นกัน แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะดำเนินการไปถึงเมื่อไหร่นะครับคาดว่าจะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับแล้วก็รอให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้ากลับมาคุยกันในเรื่องของจำนวนวันในการเข้าประเทศอีกครั้งนั่นเองครับ ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับทางด้านของฝั่งไทยเรานะครับจะได้มีการออกมาประกาศย้ำชัดนะครับว่าตอนนี้ทางฝั่งของไทยเรานั้นยังคงมีการดำเนินมาตรการตามการประเมินของฝ่ายความมั่นคงนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนของทั้งสองฝั่งชายแดนนะครับโดยศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มีการออกมาประกาศยกระดับมาตรการป้องกันนะครับและปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับเช่นการตัดกระแสไฟฟ้าการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปในพื้นที่ที่เป็นบ่อนการพนันสแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจจะใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการก่ออาชญากรรมข้ามชาติแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี้นะครับหลังจากที่ฝั่งไทยเรานะครับได้มีการออกมาประกาศว่าเตรียมที่จะตัดกระแสไฟฟ้าและก็ระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการล่าสุดนี้ทางด้านของคุณฮุนมาเนตนะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ได้มีการออกมาโพสต์ประกาศกร้าวกลางดึกของวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับโดยระบุว่าทางกัมพูชาจะหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยและสำหรับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าทางกัมพูชาก็สามารถจัดหาไฟฟ้าได้เองอย่างเพียงพอซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจล่วงหน้าเพื่อรักษาอธิปไตยโดยไม่ต้องรอให้ฝ่ายไทยตัดก่อนนั่นเองครับ และล่าสุดนี้นะครับในโลกออนไลน์ก็ได้มีการออกมาแชร์คลิปนะครับซึ่งอ้างว่าเป็นคลิปของทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาที่ได้มีการลงพื้นที่ตัดสายอินเทอร์เน็ตไทยจากฝั่งปอยเปตที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศกร้าวนะครับว่าจะไม่รอฝั่งไทยลงดาบและนอกจากนี้นะครับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนครับประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับก็ยังได้มีการออกมาประกาศหกมาตรการแบนไทยนะครับโดยให้หยุดใช้สินค้าจากประเทศไทยนะครับแล้วก็สั่งกองกำลังติดอาวุธเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพร้อมอพยพประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการกดดันฝั่งไทยนะครับในกรณีที่ฝั่งไทยนั้นไม่ยอมเปิดด่านชายแดนที่ปิดไปเพียงแค่ฝ่ายเดียวนะครับโดยล่าสุดนี้ทางด้านของคุณฮุนเซนนะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ผ่าน Facebook เสนอมาตรการเฉพาะหกประการนะครับซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง หยุดการนำเข้าและการใช้สินค้าจากประเทศไทยโดยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นและการนำเข้าจากประเทศอื่นเพื่อเป็นทางเลือก สอง สนับสนุนเกษตรกรชาวกัมพูชาโดยการซื้อสินค้าเกษตรที่ขายมายังประเทศไทยและค้นหาตลาดใหม่ทั้งในและก็ต่างประเทศ สาม ส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลในพื้นที่ หรือต่างประเทศแทนการเข้ารับการรักษาในประเทศไทย สี่ เตรียมความพร้อมรับแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับมาจากประเทศไทย โดยสร้างโอกาสการจ้างงานใหม่ในภาคเกษตร อุตสาหกรรมและก่อสร้าง ห้า เตรียมกำลังทหารให้เข้มแข็ง กองกำลังติดอาวุธทั้งหมดเพื่อป้องกันประเทศและรับมือการรุกรานใดๆที่อาจจะเกิดขึ้น และ หก เตรียมความพร้อมการอพยพประชาชนในพื้นที่ชายแดนไปยังสถานที่ปลอดภัย รวมถึงการเตรียมอาหารยาและสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆอีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับนอกเหนือจากมาตรการดังกล่าวแล้วนะครับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนก็ยังได้มีการออกมาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชานะครับอย่าใช้ความรุนแรงต่อคนไทยรวมถึงบริษัทไทยนะครับแล้วก็สถานทูตไทยแล้วก็อย่าจัดการชุมนุมประท้วงหรือว่าเหยียดเชื้อชาตินะครับโดยระบุว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนดีมีเพียงกลุ่มหัวรุนแรงบางกลุ่มและกองทัพเท่านั้นที่ก่อปัญหาให้กับกัมพูชาเพราะว่ารัฐบาลไทยไม่มีอำนาจควบคุมกองทัพได้เหมือนกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของสมเด็จฮุนเซนนะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการห้ามฉายหนังไทยนะครับแล้วก็ละครไทยในทีวีกัมพูชานะครับเพื่อหวังให้สะเทือนอุตสาหกรรมหนังไทยหลังจากที่ถูกฝั่งไทยขู่ตัดเน็ตแล้วก็ตัดไฟนะครับโดยระบุว่ากระทรวงข่าวสารกัมพูชาออกประกาศไปถึงเจ้าของสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีให้ทราบว่าตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เป็นต้นไปเริ่มวันที่ สิบสาม มิถุนายนสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีของกัมพูชาโปรดงดออกอากาศภาพยนตร์ไทยทุกประเภททางช่องโทรทัศน์กัมพูชาโดยเจ้าของสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีโปรดร่วมปฏิบัติด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบอย่างสูง และทั้งนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ของฝั่งปอยเปตล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสาหัสเลยทีเดียวโดยล่าสุดนี้ได้มีการรายงานนะครับว่าผลจากการสั่งมาตรการสกัดนักพนันชาวไทยไม่ให้ออกไปใช้บริการทางฝั่งของบ่อนปอยเปตกัมพูชานะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มส่งผลกระทบต่อบ่อนปอยเปตอย่างหนักนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำให้บ่อนปอยเปตกว่า สิบ แห่งนะครับเริ่มที่จะเงียบเหงาเพราะไม่มีนักพนันชาวไทยนะครับเดินทางออกไปใช้บริการแล้วก็ทำให้ผู้บริหารบ่อนปอยเปตทั้ง สิบ แห่งนะครับต่างสั่งพักงานพนักงานคนไทยแล้วก็ให้เดินทางกลับประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจากมาตรการกดดันของไทยนะครับที่ไม่ให้นักพนันชาวไทยเดินทางออกไปใช้บริการบ่อนปอยเปตดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ส่งผลให้บ่อนปอยเปตทุกแห่งนะครับเงียบเหงามากๆซึ่งตอนนี้นะครับก็แทบจะไม่มีนักพนันมาใช้บริการกันเลยนะครับแล้วก็ทำให้ผู้บริหารบ่อนต่างๆต่างสั่งพักงานพนักงานชาวไทยนะครับพร้อมกับให้เดินทางกลับประเทศไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์